สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพราวสามแจ้งวัฒนะนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่อยู่รองสุดท้ายเลยครับผมห้องรองมุมเลย ออยู่ชั้นห้านะครับ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร ห้องนี้จะเข้าห้องเป็นระบบดิจิตอลล็อกก็คือใช้การ์ดในการแตะเข้าห้องมานะครับ เข้ามาจะเจอกับโซนของ ห้องครัวก่อน ซึ่งก็ จะเป็นสุขภัณฑ์ เฟอร์นิเจอร์ built-in ตามนี้เลยนะครับ จะมีชั้นวาง รองเท้าครับ มีเคาน์เตอร์ครัว ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตัวดูดควันนะครับผม ตู้เย็นจะเป็นไซส์สองประตูนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็จะเป็น ห้องน้ำครับ ห้องน้ำจะแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็มีเครื่องทำอุ่นให้หนึ่งเครื่องครับ ไซส์มาตรฐาน แล้วก็สุขภัณฑ์ ไซส์มาตรฐานทั่วไปก็จัดห้องค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีนะครับ ตัวห้องครัวกับห้องนอนนะครับ จะมีตัวกระจกบานเลื่อนกั้นเอาไว้ เรียกว่าเวลาเราทำกับข้าวครับ ก็จะไม่มีกลิ่นเข้ามาในส่วนของห้องนอน ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะมีตามที่เห็นเลยครับผมก็จะมีชั้นวางทีวีพร้อมทีวีไซส์สามสิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็มีโซฟา โซฟาเนี่ยเบาะเขาเลื่อนได้นะครับ ก็คือจะขยับเบาะ ขยับเบาะได้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันก็จะ ยกเปิดเก็บของได้ทั้งหมดเลย แล้วก็โต๊ะกลางตรงนี้ก็จะยกขึ้นมาทำเป็น โต๊ะนั่งทำงานได้นะครับผม ตัวที่นอนจะเป็นไซส์ห้าฟุต แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของครับผม ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ built-in สูงชนฝ้าเลยเป็นแบบบานสไลด์นะครับ ในห้องนอนก็จะมีแอร์อีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของ โต๊ะทำงานครับ จะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับผม แล้วก็ระเบียงห้องตรงนี้ ห้องนี้จะไม่โดนแดดตลอดทั้งวันเลยครับ ก็เรียกว่าห้องระเบียงทิศเหนือ เขาก็จะเป็นวิวในในซอย ยี่สิบสาม ของแจ้งวัฒนะนะครับผม ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้น เป็นห้องอ่าขนาด ยี่สิบห้า ตาราง ห้องสตูดิโอนะครับ โครงการพราวแจ้งวัฒนะโครงการ สาม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวห้องเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ